สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1606 ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่ง มาตรา 1606 อนุ 4 ได้บัญญัติไว้ว่า ผู้ที่ฉ้อฉลหรือข่มขู่ให้เจ้ามรดกทำหรือเพิกถอน หรือเปลี่ยนแปลงนิติกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมด ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์มรดก หรือ ไม่ให้กระทำการดังกล่าวนั้น ค่ะ กรณีนี้ผู้ถูกกำจัดมิให้รับมรดก ต้องฉ้อฉลหรือข่มขู่ ซึ่งคำว่าฉ้อฉลนั้น ไม่ได้หมายความถึงการฉ้อฉลตามประมวล กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 237 หรือ กลฉ้อฉลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 159 ถึงมาตรา 163 แต่มีความหมายอย่างธรรมดาทั่วไปว่า เป็นการใช้อุบายหลอกลวงโดยเอาความเท็จมากล่าวเพื่อให้หลงผิด ส่วนคำว่าข่มขู่ มีความหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 164 ถึงมาตรา 167 ทั้งนี้ในเรื่องพินัยกรรมซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์มรดก ก็จะต้องเป็นพินัยกรรมที่เกี่ยวกับการได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ ในทรัพย์มรดกของผู้ตาย ไม่ใช่เกี่ยวกับหน้าที่ เช่น การตั้งผู้จัดการมรดก หรือ การเป็นผู้จัดการศพของเจ้ามรดก อนึ่ง ในข้อพิจารณาตามมาตรา 1606 อนุ 4 นี้ เป็นกรณีที่เจ้ามรดก เขาไม่ได้ตั้งใจทำพินัยกรรมหรือเพิกถอนเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมที่ทำไว้ แต่เจ้ามรดกได้ถูกหลอกลวงหรือข่มขู่ให้ทำหรือในทางกลับกัน เจ้ามรดกตั้งใจจะทำพินัยกรรมหรือเพิกถอนหรือเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมที่ทำไว้แล้ว แต่ถูกหลอกลวงหรือข่มขู่มิให้กระทำการดังกล่าว ซึ่งสรุปว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับพินัยกรรมนั้นๆ ไม่ให้เป็นไปตามเจตนาอันแท้จริงของเจ้ามรดกนั่นเอง การถูกกำจัดไม่ให้รับมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1606 อนุ 4 นี้ ตัวทายาทที่ทำการข่มขู่หรือกลฉ้อฉลเจ้ามรดกผู้นั้น ย่อมถูกกำจัดมิให้รับมรดกในฐานะ เป็นผู้ไม่สมควรอย่างแน่นอนแล้วก็ตาม แต่ตัวของพินัยกรรมที่เจ้ามรดกได้ทำขึ้นเพราะการกระทำดังกล่าวนั้น จะมีผลใช้บังคับได้มากน้อยเพียงใด ต้องพิจารณาจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1708 มาตรา 1709 และมาตรา 1710 ยกตัวอย่างเช่น นายดำมีน้องร่วมบิดามารดาเดียวกันคือ นายหนึ่ง นายสอง และนายสาม นายดำมีคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่คือ นางตุย นายหนึ่งมีคู่สมรสคือ นางแต๋ว และมีบุตรคือ เด็กชายแจ๋ว นายหนึ่งได้ข่มขู่ให้นายดำทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกบางส่วนให้กับตน นายดำก็จำใจต้องทำพินัยกรรมตามที่นายหนึ่งข่มขู่ ต่อมา นายดำตาย มีมรดก 6 ล้านบาท ดังนี้ การแบ่งมรดกของนายดำจะได้แก่ นางตุ๋ยในฐานะคู่สมรสกึ่งหนึ่ง คือ 3 ล้านบาท ส่วนอีก 3 ล้านบาทจะได้แก่ นายหนึ่ง นายสอง และนายสาม คนละส่วนเท่าๆกัน มาตรา 1629 อนุ 3 มาตรา 1629 วรรคสุดท้าย มาตรา 1635 อนุ 2 และมาตรา 1633 โดยนายหนึ่ง นายสอง และนายสามจะได้รับมรดกคนละ 1 ล้านบาทตามมาตรานี้ สำหรับในส่วนแบ่งมรดกของนายหนึ่งใน 1 ล้านบาทนั้น เนื่องจากนายหนึ่งได้ถูกกำจัดมิให้รับมรดกก่อนเจ้ามรดกตายตามมาตรา 1606 อนุ 4 ผู้สืบสันดานโดยตรงของนายหนึ่งจึงเข้ารับมรดกแทนที่เฉพาะส่วนของนายหนึ่งได้ คือเด็กชายแจ๋ว ได้รับมรดก 1 ล้านบาท ส่วนของนางแต๋วซึ่งเป็นภริยาของนายหนึ่งนั้นมิใช่ทายาทของนายดำ จึงไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเลยค่ะ ต่อมาอนุ 5 ผู้ที่ปลอม ทำลาย หรือปิดบังพินัยกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมด ตามอนุนี้ คำว่าปลอมหมายถึง การทำให้เหมือนคนอื่นหรือสิ่งอื่นเพื่อให้หลงผิดว่าเป็นคนนั้นหรือสิ่งนั้น ส่วนคำว่าทำลาย ก็หมายถึง อาการที่ทำให้สิ่งที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแตกหักหรือพังกระจัดกระจาย ทำให้พัง ทำให้ชิบหาย ทำให้หมดสิ้นไป และคำว่าปิดบัง หมายถึงการไม่เปิดเผย ทั้งนี้ในการปลอมพินัยกรรม อาจเป็นการปลอมขึ้นทั้งฉบับ หรือมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมที่แท้จริงก็ได้ค่ะ การพิจารณาผลของการถูกกำจัดมิให้รับมรดก ฐานเป็นผู้ไม่สมควรตามมาตรา 1606 นั้น การถูกกำจัดในกรณีนี้มีผลให้ผู้ถูกกำจัดหมดสิทธิรับมรดกไปเลย ผู้สืบสันดานของทายาทผู้ถูกกำจัดสามารถรับมรดกแทนที่ได้ตามหลักเกณฑ์ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1639 มาตรา 1642 และมาตรา 1643 หรือการสืบมรดกตามมาตรา 1607 ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1606 นั้น แบ่งเป็นกรณีของการถูกกำจัดก่อนก็คือ มาตรา 1606 อนุ 4 กรณีของการถูกกำจัดหลังก็คือ มาตรา 1606 อนุ 3 ส่วนกรณีของการถูกกำจัดที่อาจมีได้ทั้งก่อนหรือหลัง คือมาตรา 1606 อนุ 1 อนุ 2 และอนุ 5 ทั้งนี้ ถ้าผู้ถูกกำจัดมิให้รับมรดก ไม่มีผู้สืบสันดานก็ต้องเอาส่วนที่ถูกกำจัดนั้นไปแบ่งแก่ทายาทอื่นในลำดับเดียวกัน หรือให้ส่งส่วนนั้นตกได้แก่ทายาทในลำดับถัดไปแล้วแต่กรณี อันเป็นผลอย่างเดียวกันกับการถูกกำจัดมิให้รับมรดกเลยตามมาตรา 1605 จะต่างกันก็เพียงแต่ไม่มีข้อยกเว้นเหมือนกับมาตรา 1605 วรรคท้ายเท่านั้น ต่อมาวรรคสองได้บัญญัติไว้ว่า เจ้ามรดกอาจถอนข้อกำจัดฐานเป็นผู้ไม่สมควรเสียก็ได้ โดยให้อภัยไว้เป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งหมายความว่า ถ้าหากเจ้ามรดกจะให้อภัยผู้ที่ถูกกำจัดมิให้รับมรดกนั้น ก็ต้องให้อภัยไว้เป็นลายลักษณ์อักษร จะให้อภัยด้วยวาจาไม่ได้ ซึ่งการให้อภัยเป็นการแสดงเจตนาของเจ้ามรดกทำให้ทายาทผู้ถูกกำจัดตามมาตรา 1606 พ้นจากการถูกกำจัด และมีสิทธิ์ได้รับมรดกตามเดิม ทั้งนี้กรณีที่จะมีการให้อภัยกันได้นั้น ก็คงจะต้องเป็นการถูกกำจัดมิให้รับมรดกก่อนเจ้ามรดกตาย เพราะถ้าเป็นการถูกกำจัด หลังเจ้ามรดกตายแล้ว ก็ไม่มีทางที่เจ้ามรดกจะให้อภัยได้ และจะมีการให้อภัยไว้ล่วงหน้าก่อนก็ทำไม่ได้ เพราะยังไม่รู้ว่าทายาทคนใดจะถูกกำจัดมิให้รับมรดกนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ